สวัสดีครับแซมครับจากรถหมดสัญญาเช่า RDD Car Center นะครับแซมจะมาอัปเดตราคาที่ลดลงมาของตัวนี้กันนะครับเป็น อีซูซุ 1.9 S เกียร์ธรรมดาตอนเดียวจดตู้บรรทุกนะครับรถปี 19 จดปี 20 เลขไมล์คันนี้หลักหมื่นเท่านั้นนะครับปรับราคาลดลงมาจาก 369,000 เหลือ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถล็อตนี้ของ AIS ลูกค้าต้องซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเล่มเนี่ยจดเป็นสีเขียวไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับต้องซื้อเงินสดเท่านั้นก็คือราคา 299,000 บาทนะครับผม เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับประมาณ 3-4 หมื่นนะครับลูกค้าก็ได้ในส่วนของนี่ครับตัว ลำโพงนะครับส่วน ด้านท้ายเนี่ยเปิดได้ 3 ข้างนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับภายในก็คือจะมีในส่วนของทีวีไมโครโฟนลำโพง พร้อมในส่วนของ แปลงไฟบ้านให้เรียบร้อยแล้วครับ220 โวลต์นะครับนี่ชุดแปลง นะครับ มีปลั๊กให้นะครับ มีลำโพงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ด้านท้าย มันอาจจะแคบนิดนึงนะครับ แซมพาไปดูนิดนึง นี่ครับด้านท้ายจะเป็นแบบนี้นี่ครับเปิดเรายกด้านท้ายนี้ขึ้นมาได้นะครับนี่ เปิดท้ายแล้วก็ข้างขวาแล้วก็ทางซ้ายจะมีบันไดขึ้นด้านบนเลยนะครับ ราคาถูกมากครับปรับราคาลดลงมาแล้วนะครับจาก369เหลือ299เท่านั้นครับแต่ลูกค้าต้องซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ไฟแนนซ์ไม่ได้รับจัดนะครับเพราะว่ารถเป็นรถลงเล่มเป็นสีเขียว นี่ครับแซมพามาดู นี่ครับปี 19.20 นะครับ รถสีเขียวเนี่ยครับ เครื่องดีเซล 1.9 นะครับ นี่ภายในใหม่มากครับนี่ ยังไม่โทรมไม่ทรุดนะครับเบาะ ได้หน้าจอเป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับเกียร์ธรรมดา ไม่หลักหมื่นครับคันนี้3หรือว่า 40,000 ไม่เกิน 50,000 แน่นอนนะครับ ราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาเงินสดเท่านั้นด้วยนะครับสำหรับรถล็อตนี้ของ AIS สีเขียวนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรหาแซมได้เลยนะครับราคาถูกมาก 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเงินสดเท่านั้นเลยนะครับ เบอร์โทรแซมครับ 0863543692 นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับ 0863543692 เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนครับสวัสดีครับ